ว้า ว้ารถมาแล้วสักทีกูได้เข้าสักทีกูวับตัวกูไม่เดิน กูเดินไม่เป็น แต่วันนะ อืมว่าแวดเร็ววิ่งเหยียบเซฟสปีดอ่ะ มันตีออกมาแล้วอือฮะว้า นี่อือโคตรขึ้นจะมากเลยอ่าช่วยด้วย พระเจ้ากวนช่วยชดแม่งสับอะไรของมันวะเนี่ย อืมเฮ้ยแหละโอ้โหเป็นจุกเลย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ creeper มึงจะไปก่อนดิ ไม่อะเอาใหญ่มึงยิงมันทำไมเข้าไอ้ค้างเข้ามันไปไหน ว้า มากับลูกสินะ ตอนนี้เลยอ่าผม อะไร น่าจะมาแก้คนกัน เฮ้ยบัดดีไอ้ทอมมี่อ่ะอ่ะก็ไฟหมดเลย อ่ะนี่คือสตีฟนะ เอาไปไอ้ทอมมี่ไปก่อนเลยอืมมันสตีฟเหรอ อืมเขย่าแม่งเขย่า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 เออ ไอ้สัตว์ อ่ะกูไปแล้วว่ะ อืม ต้องโดนงับ งับ ทำแค่อะไร อืมมันเสร็จ อะไรวะ เอ้ยทำไมกูเป็นเจอสไปเดอร์ หวัดดี เออ แม่ง โอ้ยเหยียบเฟรมหมด เว้ยกูไปเติมก่อนแป๊บนึง แล้วก็โหไปดิ โอ้โหมึงที่ทำอะไรกูเนี่ย เดี๋ยวฟิตไปเลยโอ้ย creeper creeper อ่า creeper creeper อืมแม่งระเบิดก่อน อ้าวกูทำอะไรดี อ่ากูอยากกินสตีฟเหลือเกิน กินหน่อย อืมบ๊ายบายกูไปละ อืม กูมาแล้วนะเว้ย อ้าวอย่า นะไม่กูไม่มีแต่กูทำอย่างนี้ก็ได้ เอานิดเดียวเองอ่ะ อ่ะโอ้ย
วันนี้ทำ
เป็นไม่เลย อืม ครับเป็ดเปียงว่าอร่อยอ่า อืมงับอีก อย่าออกไอคิดได้นะออก สบายมันหายไปเร็ว หืม นี่ เตะไม่ไง สัตว์
ไปไม่รอด
หืม อืม
รอดก็เก่งมันแล้ว
อ่ะ ชนะ
มันก็เรียกสายมันมาดูนะ
อะไรวะ เนี่ย เย้ เฮียเฮีย เฮ้ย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 เอ้ย เอินอือหือมันโจร อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า